ถ้าหลังไม่แข็งแรงจริงๆ ให้รู้เลยว่าเฮ้ยท่านี้มาโดนอกนี่ทำไมมันไปแชร์
อืม
ข้างหลังเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากครั้งที่3ครับ ชุดนี้ทั้งหมด เกิดโทนหมายถึงการสั่นของกล้ามเนื้อหมายถึงชุดกล้ามเนื้อชุดนี้มันไม่สามารถประคองข้อหัวไหล่ได้เลย
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเพิ่มครับอย่างที่นุ่นบอกตะกี้สามเหลี่ยมชุดนี้ครับต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะดึงให้ของพี่กลับมาเป็นแบบนี้
อืม
โดยที่ตอนนี้พี่สุปีกำลัง over correct over correct ของผมหมายถึงคอเรายื่นใช่ไหมครับไหล่เราห่อ
อืม
พี่คงไม่เดินแบบนี้ถูกไหม
อืมอืม
พี่เลยเดินแบบนี้
อืม
อันนี้คือการ over correct ครับ
อืม
ข้อในเชิงของที่เรามองเห็นนะเราจะเห็นว่า posture เราดีมาก แต่พอในเชิงของกลศาสตร์สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อประคองข้อหัวไหล่อ่ะมันทำงานได้ไม่ดีเลยพี่วิดพื้น3ทีพี่อยู่อย่างนี้
อืมอืมอืม
แต่แบบไปได้เพราะอกมันมีแรงนะครับแต่ส่วนอื่นอ่ะมันไปไม่ไหว
อืม อืม
หมายความว่าถ้าเรามีกิจกรรมใดก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้ากระทำกับเขาโดยตรง ที่ส่วนข้างหน้าโอกาสที่มันจะกระตุ้นให้เกิดไหล่ห่อคอยื่นอ่ะมันจะสูงมาก เพราะมันไม่มีตัวดึง
อืมอืมอืม
กับแบบนี้ให้ธรรมชาตินึกออกไหมครับมันมีรอกที่ดึงไปข้างหน้า แต่รอกข้างหลังมันทำงานไม่ได้
อืมอืมอืม
พี่เลย over correct พอ over correct ปุ๊บพี่จะสังเกตว่าพุงพี่อ่ะจะยื่นไปข้างหน้าอีก
อืมอืมอืม
ตอนแรกอยู่อย่างนี้พุงมันจะไม่มีใช่ไหมครับแต่พอ
อืม
over ปุ๊บพุงกับพี่เลย
อืม
แต่อันเนี้ยเราพอพุงดันไปข้างหน้าเกิดแรงกดที่หลัง
อืม
นะครับยืนเอาแค่ผมยืนเล่นท่าเดียวกันก็ได้
อืมอืม
มันจะมีแรงกดที่หลังโดยธรรมชาติดังนั้น เราต้องแก้ให้ posture ครับ กลับไปสู่มุมปกติก่อน
อืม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 
อ่า
อืม